ต้มยำ กุ้งฝอยแห้ง อ่ะดูเนี่ยกุ้งยังเต้นอยู่เลย ยังไม่ตายครับเนี่ย อันนี้ก็ซื้อมาโลประมาณ40 บาทครับ3 ขีด120 บาท สวัสดีครับ วันนี้เจอกับเชฟเบียร์เชฟวานครับผม กับอร่อยอันตรายครับผม
เมนู
เมนู กุ้งฝอย ต้มยำแห้ง
ได้เหรอ
<laughs> เดี๋ยวลองดูมันต้องกินได้สิอ่ะอุปกรณ์ ของวันนี้เราก็มี กุ้งฝอยคือเมนูหลักนะ ต้องมี แล้วนี่ก็ อ่ะ
ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก มะนาว
เนี่ยดูเครื่องปรุงทีนี้เราต้องมาแฉลกเครื่องปรุงกันครับเดี๋ยวเราเอาเครื่องปรุงทั้งหมดเนี่ย มาการทำชำแหละ เพื่อเป็นองค์ประกอบของ เมนูในวันนี้ครับผมไปลองดูเลยเดี๋ยวจานวานเขาเป็นคนเตรียมเครื่องมือครับพา จัดไป
นิ้ว
ต้มยำไม่มีมีดโชว์ไงวันนี้ เอ้ากวกเอาแล้วเฮ้ย
ดามมา
โอ้โหส่งดาวไป
<laughs> คมหรือเปล่า
ครับอันนี้ก็เชฟวานก็มีมีดใหม่ๆมาโชว์การทำกับข้าวเสมอนะครับ อันนี้ตะไคร้ครับผมตะไคร้เราจะหั่นซอยๆนะครับ ยิบยิบ เสร็จแล้วอันลงมุมนี้หน่อยหาพื้นที่ให้น้องหน่อย ใบมะกรูดหั่นฝอยครับผมต่อไปเป็นไงนะใบมะกรูดเราต้องดึงก้านออก นี่ ว้า ฝีมือใช้ย่อยครับเจ้าวาน ว้า นั่นแหละ มันนักกันจริงๆต้องฝอยๆโอ้โห
ที่ตลาดมีขายสำเร็จไหม ฮะ
<laughs> ตลาดไม่มีขายมีก็ซื้อมาแล้ว
ร้านไม่ต้องหั่น
อึดนี่ เราเสร็จไป3แล้วพริกเราใช้ทุบเอา เรียบร้อย พริกครับพริกนี่ปลูกเองครับจากบ้าน เดี๋ยวเล็กเก็บมาให้ ทุบ ทุบแล้วก็ซอยซอยซอยให้ จัดไป
กระเด็น ถอยเลย เล็กมั่งใหญ่มั่ง
นั่นแหละได้ พริกซอย สุดท้ายแล้วครับเครื่องต้มยำเรา ต้มยำแห้ง กุ้ง บ้า กินได้วะ <laughs> เราจะคั่วกุ้งไปเรื่อยๆนะครับให้น้ำในกุ้งมันออกมาครับน้ำตัวกุ้งออกมา เนี่ยใบข่า
ขาย
ไข่ซอยนะครับ ก็ใบมะกรูดซอย
ขอโทษ
ลงไป นั่นน่ะมันก็ต้มยำเนี่ยเครื่องต้มยำชัดๆ แล้วใครบอกว่าไม่ใช่ <laughs> ว้าหอมต้มยำเลยครับ ต้องใจเย็นๆครับใจเย็นๆนิดนึง ให้กลิ่นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมันออกมาหน่อย
อบสมุนไพรกันแก้โควิดสักหน่อย
สมุนไพรนั่นมันกัญชาเปล่า
นี่
รสครับ
ปลา
เดี๋ยว มานิดนึง เดี๋ยวหวานหยิบ รสดีขึ้นมาแล้ว หมดซองเลยไหม
ผมจะล่วงไหมล่ะ
<laughs> อาชิมก่อน
ตอนเย็น
พอ อันนี้ โอ้ อันตรายแล้ว
ผมร่วง
ผมร่วงสารผมร่วงขายผมดกๆได้เลยครับบอกได้ผมดกๆนะ
น้ำตาลสักหน่อยไหมมันหวาน
ได้ ลองอมหวานนะ <laughs> ตอนนี้มีรสชาติอะไรบ้างนะ ลองชิมก่อน
ลองชิมดิ
เอาหวานชิมหน่อย
อุ้ยร้อน
นะรสต้มยำมายัง
มา
มาละ
เค็มสักนิดไหม
ได้ แล้วแต่รสชาตินี่ปรุงตามใจนะครับอยากอะไรก็ปรุงไปอย่างนั้น รอน้ำมันงวดๆหน่อยเอาให้น้ำมันงวดๆหน่อยครับ มันจะได้เป็นแห้งของจริง ครับผมนี่ใกล้ครึ่งแล้วครับพริกโรยไป
พริก
ครับเผ็ดมากก็ใส่มากครับ แล้วแต่ความชอบ ดับแก๊สแล้วครับ โอ้ ตอนนี้เราก็ปรุงรสเอาครับมะนาว
มะนาวรอเปรี้ยวอย่างเดียว
ใส่ไปไหมมะนาวลูกนึง โอ้ สะใจ
มันขาดอะไรสักอย่างนี่แหละ ขาดความไปหน่อย พร้อมเสิร์ฟ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ครับ เรียบร้อย
ครับผมบรรยากาศดีครับทำกับข้าวไปฝนตกเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมชิมให้ดูสักคำ ก็จัดว่าดีครับกุ้งฝอยต้มยำแห้ง เนาะเมนูนี้ เราใช้เงินไปแค่120 บาทครับกุ้ง ขีดละ40ผมซื้อมา3ขีด พอเป็นกับแกล้มได้ ไม่อายเลย เดี๋ยวก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผมฝากกด Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ